กับผมจ่าสิบเอกสุริยันภูมิลำเนา หรือเรียกเล่นว่าจ่าโอครับ ผมอยู่หน่วย กองบัญชาการทหารพัฒนาครับ ด้านหน้าและเขียนว่ามีเลขแปดด้วย
ครับครับ
แล้วก็ด้านหลังเป็นยัน
เดี๋ยวพี่เอาลงนิดนึง โอเคจะได้เห็นหน้ากันโอเค
เนี่ย
โอ้โหสวยงามมากครับ
แล้วมีเด็กเหล็กน้ำพีผสมด้วยครับ
มีเหล็กน้ำพีด้วยนะครับ
ครับแล้วก็มีเส้นเกศานะครับ
เกศาหลวงพ่อ
ครับ
นะมีสมเด็จ
ครับ
นะครับบางขุนพรหมอ่า
ที่ไอ้มวลสารที่เหลือครั้งเก่าผมมาผสมหมด
มุสาร อ๋อ
แต่มันเพิ่มไอ้เหล็กน้ำพีที่เพื่อนผมเอามาจาก
ครับผม
อุตรดิตถ์
ครับผม
ครับแล้วก็มี
ตรงนี้สร้างประมาณกี่องค์ครับ
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันองค์
ครับตอนนี้แจกไป
อืม แจกอย่างเดียวเลย
แจกแจกแจกส่วน แจกให้พลหลาน นายทรงชัยพลตรี ผมเรียกผบตะนี่ประมาณ สามพันแล้วก็ พลตรีดำรงสามพัน
อ๋อท่านก็ไปแจกต่อ
ท่านไปแจกต่อต่อผมก็ไม่ทราบแล้วก็มีไอ้สร้างพร้อมกับไอ้
เออ
ไอ้สมเด็จเนี่ยก็คือเหรียญพุทธซ้อน
เหรียญพุทธซ้อนด้วย
ครับนี่ครับเป็นเนื้อทองคำ
ครับ
ห้าองค์
อืม
เนื้อทองคำห้าองค์
นี่อันนี้ นี่คือทองคำเลยนะครับ
ทองคำแท้ห้าองค์
โอ้ โหสวยมากนี่ด้านหลังนะครับพี่ขึ้นขึ้นบนนิดนึงครับพี่
ครับผม ครับ
โอเคครับ
อันนี้เหรียญนาคครับ
อ๋อ
เหรียญนาค
อ๋อครับผมครับ
นาคมีเก้าองค์ครับ
ครับถอยถอยไปหน่อยพี่ถอยไปหน่อยโอเคครับ สวยมากเลยนี่นาคนะครับ
ครับ แล้วมีเหรียญ
ครับโอ้สวยงามมากๆเลย หลวงพ่อคมปลุกเสกให้เรียบร้อยปีห้าเจ็ด
ครับ ปีห้าเจ็ดครับห้าแปดห้าแปดนี่ปีห้าแปด
ห้าเจ็ด ห้า ปีห้าแปดครับผมครับ
ครับ แล้วก็มีเหรียญเนื้อตะกั่วอาปาก้า
อาปาก้าด้วย
ทองแดงทองเหลืองเนี่ยอาปาก้า
ครับ
อาปาก้า
ครับ
อาปาก้าในสร้างห้าร้อยองค์
ครับ
ตะกั่วก็ห้าร้อยองค์
ครับ
ทองแดงสองพันหกร้อยองค์
ครับ
ทองเหลืองสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดองค์
ครับ
ให้อาจารย์แจกสามพันองค์ใหม่ ภาคเหนือจะเยอะกว่าภาคใต้
อืมแล้วตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย ประสบการณ์ที่ได้ยินเข้ามาเป็นไงครับพี่
ด้านเมตตาจะดี
การเมตตา
ก็แคล้วคลาดครับ
อ๋อ
แต่ผมก็
มีมาเล่าให้ฟังไหมครับพี่
มีไม่โดยมากผมจะยิง
ทำไงพี่ทำไงด้วย
ยิงลองไปขอ
อ๋อเหรอ
ขอว่ามีพุทธคุณหรือเปล่าผมอยากจะรู้
อ๋อ
เอามาโชว์อย่างนี้ต้อง
ผมชอบ
สะกิดอย่างเดียว
แล้วพี่ทำไง
ก็เอาไปวางไว้บนพานแล้วก็ยิงครับ
อ๋อ
ก็เอาไปวางไว้บนพานแล้วก็ยิงครับ
อ๋อแล้วเป็นไงครับ
ก็มันไม่ออก
เหรอฮะกี่กี่นัดครับพี่
ก็ไอ้สับไปก็หกนัด
โอ้
ก็ก็มาถามอาจารย์อาจารย์บอกไม่บาป ว่าเขาอยากรู้ว่าพุทธคุณ
อ๋อ อ๋อ <laughs> มันเหมือนว่าขอเข้ามาแล้วนะ
ครับขอ
พี่จะฝากถึงลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์อยู่แล้วหรือผู้ที่ศรัทธาใหม่ๆเนี่ยพอเราออกรายการไปเนี่ยจะมีคน นะครับอยากได้อยากมีอยากศึกษาถึง หลวงพ่ออาคมเนี่ยอยากฝากอะไรครับ
ครับ ผมถามอาจารย์นะครับบอกอาจารย์ครับ คาถาหรืออะไรเนี่ยทุกคนสวดได้หมด แต่ถ้าถามว่าจิตไม่นิ่งหรือเราไม่ปฏิบัติก็เหมือนนกแก้วนกขุนทองอ่ะ
อ๋อ
พระเราไปเฉยอยู่บนพานก็ไม่มีประโยชน์เราไม่นับถือ เราไม่เคารพบูชาเราเอาวางไว้เฉยเราไม่มาแฝงก็ไม่มีประโยชน์
อ๋อ
ก็เหมือนเรารักแม่เรารักแต่ปากเราไม่ดูแลพ่อแม่ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่เราก็ ไม่ต้องไปนับถือพระองค์ไหนพระองค์ไหนเขาก็ไม่ช่วยเรา
ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ครับ ต้องปฏิบัติทำอะไรต้องปฏิบัติแล้วทำ
สรุปว่าหลวงพ่อคมเมตตาว่า ต้องปฏิบัติต้องบูชาพระต้องเคารพแม่ดูแล
ครับ พ่อแม่
เลี้ยงดูพ่อแม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันวัยรุ่นนี่มันจะลืมแล้วนะผมว่านะวันนี้พี่ได้ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพระต่างๆเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ข้อคิดหรือธรรมะจากหลวงพ่อคม
ครับ ครับ ครับ
ได้สุดยอดจริงๆครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะครับผม
ครับ
อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเบอร์นะครับเพื่อจะให้ท่านผู้ชมเกิดชอบจะศึกษา
ครับ ครับ
สอบถามนะครับ
ครับ
นะเราจะได้โทรไปสอบถามได้วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับ